สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรือที่กำลังชนผมเมื่อกี้นะครับ ก็นี่เลยครับ ขอขับหน่อย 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 โอเค อ่ะ ก็เรือนี้นะครับ ก็จะเป็นเรือเหมือนอันนั้นอะกลมๆอะไรนั่นอะในหนังอะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ใช่ ประมาณนี้นี่นี่นี่เห็นปะเห็นไหมมันจะประมาณนี้ แต่ว่า ทำไมถึงมันขยับอย่างนี้ได้ มันมีของล่องหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ้าของเรือก็คือ EGGBOI ก็เดี๋ยวเปิด เปิดของที่ไม่ได้ล่องหนหน่อยให้ดูอ่ะ เปิดของที่ไม่ได้ล่องหนให้ดูหน่อย เปิดของให้ดูหน่อยที่ไม่ได้ล่องหนอะ ของที่ไม่ได้ล่องหนนี่มันจะประมาณนี้นะครับ ก็โครงสร้างเยอะเลยก็เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการสร้างนะครับ โอเคก็ บอก skill หน่อยว่าเรือนี้มันจะแบบใช้ใบพัดอะไรสร้างยังไงบ้างหน่อย อ๋อใช้ใบพัดเติมแต่อันนี้ที่มันเป็นสีเหลืองก็อย่าสลับนะ เพราะว่ามันคืออันนี้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะผมหาอยู่ใบพัดอันนั้น มันอยู่ไหนเนี่ย ใบพัดอันนั้นคือ แล้วมันดียังไง เรือนี้มัน ทำให้เร็วขึ้นอ่าใบพัดเติมเออใบพัดเติมใบพัดเติม ใบพัดเติมไหนนี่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 ก็เติมเหมือนกันนี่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  อย่าสลับนะมันเป็นสีเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแค่ไปทาสีเป็นสีเหลืองนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่แค่นี้แหละ แค่นี้แหละทุกคน นี่แล้ว แล้ว ก็เรือนี้ก็ใช้ฟาร์มแบบถึงสมบัติได้ไหมใช้เวลาประมาณแบบการันตีว่าถึงนาทีไหม ง่ายๆนี่ ลองลองขับสิ ว่าด่านแรกใช้เวลากี่นาที นี่นี่ลองดูด่านแรก นี่ใบพัดอย่างนี้นี่เห็นปะ เนี่ยใบพัดเติม ใบพัดเติมนี่อยู่ใน shop ราคาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ Robux A boat motor with twist the speed of tower อันนี้อ่ะเดี๋ยวขับเลยนี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นวงล้ออย่างนี้ก็ นี่วงล้ออย่างนี้ก็ขับได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันก็ เรือนี้จะขับค่อนข้างเร็วมากนะครับ ก็ซึ่งมันต่างกับใบพัดใบพัดปกติไหมก็ซึ่งใบพัดปกติเนี่ยมันก็คือใบพัดปกติเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าเลย แต่ว่าผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยต่างกันเนื่องจากอันนี้มันอาจจะเหมือนใบพัดสองอันมาต่อกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันอยู่ในอันเดียวคือแบบผมว่ามันก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ตกเรือ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรือเรือของเพื่อนผมนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณ เนียวเก้าเก้าเก้าที่ present present เรือแล้วก็สร้างเรือนะครับ ก็ใช้เวลากี่นาทีเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมสองชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดที่เขาพูดมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากให้สร้างเรืออะไรก็ลองบอกผมมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองพยายามสร้างให้ดูนะครับ ว่ามันแบบทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ